สำหรับการเข้าใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศให้ปลอดภัยนะคะ จะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยมาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการรักษาความปลอดภัยนะคะ คำแรกค่ะ คือ Certificate Authority นะคะ หรือว่า ซี เอ นั่นก็คือหน่วยงานที่ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ แล้วก็ออกใบรับรองมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยค่ะ ส่วนที่สองนะคะ คือ Web Hosting ค่ะ ก็คือผู้ให้บริการในการฝากเว็บไซต์นะคะ ที่เราใช้งานกันอยู่บนอินเทอร์เน็ตค่ะ และส่วนที่สามค่ะ คือ Domain Name นั่นก็คือชื่อเว็บไซต์นะคะ ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้จดจำได้ง่ายค่ะ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยนะคะ ตัวแรกก็คือ เอส เอส แอล หรือว่า Secure Socket Layer ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่เข้ารหัสข้อมูลนะคะ เพื่อให้ข้อมูลที่เรารับส่งบนอินเทอร์เน็ตนั้นนะคะ มีความปลอดภัย โดยที่จะมี ซี เอ หรือว่า Certificate Authority นะคะ เป็นผู้ใบออกใบรับรองว่าเว็บไซต์ที่เราเข้าใช้งานเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะคะ ทางด้านความปลอดภัยอย่างไรค่ะ โดยกระบวนการทำงานของ เอส เอส แอล นะคะ ก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยกัน สาม ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของเจ้าของเว็บไซต์นะคะ สอง ก็คือบริษัทที่ออก Certificate หรือที่เราเรียกกันว่า ซี เอ แล้วก็ สาม ก็คือผู้ใช้งานค่ะ โดยที่เจ้าของเว็บไซต์นะคะ เมื่อทำการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา ก็ต้องอยากให้เว็บไซต์ของตนเองนั้นมีความปลอดภัย สร้างความเชื่อถือให้กับผู้ใช้งานนะคะ ก็จะทำการสร้าง Public Key แล้วก็ส่งไปยังบริษัทที่ออกใบรับรองให้นะคะ ทำการตรวจสอบ เมื่อผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะ บริษัทที่ออกใบรับรองก็จะออกใบรับรองให้ในรูปแบบของลายเซ็นดิจิทัลนะคะ ผู้ให้บริการก็จะนำมาติดตั้งลงบนเว็บเซิร์ฟเวอร์นะคะ แล้วเข้าใช้งานเว็บนั้นๆ ผ่านทางโปรโตคอลที่เรียกว่า เอช ที ที พี เอส นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อผู้ใช้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์นั้นๆนะคะ เมื่อเรากรอก Domain Name นะคะ หรือว่าชื่อเว็บไซต์นั้นลงไปเนี่ย เว็บเบราว์เซอร์ก็จะทำการตรวจสอบว่าเว็บไซต์ที่เราจะเข้าใช้งานนั้นนะคะ มีใบรับรองที่น่าเชื่อถือหรือไม่ หมดอายุหรือยังนะคะ ซึ่งข้อมูลต่างๆที่เราจะกรอกลงไปบนเว็บไซต์นั้นนะคะ ก็จะถูกเข้ารหัส นั่นหมายความว่าถ้าเกิดข้อมูลที่เรากรอกโดนขโมยไปนะคะ ผู้ที่ขโมยไปเนี่ยก็จะไม่สามารถนำข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้งานได้นะคะ และถ้าเกิดว่าข้อมูลของเราเกิดความเสียหายขึ้นมาจริงๆนะคะ ผู้ที่ออกใบรับรองให้ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบข้อมูลนั้นๆค่ะ โดยเมื่อ User ทำการกรอกข้อมูลลงไปนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ข้อมูลที่กรอกลงไป เช่น username password นะคะ จะถูกนำไปเข้ารหัสและจัดเก็บลงบนเซิร์ฟเวอร์ค่ะ เช่น เราอาจจะกรอก password เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แต่เวลาจัดเก็บข้อมูลลงบนเซิร์ฟเวอร์จริงๆ ก็จัดเก็บอยู่ในรูปแบบของตัวเลขหรือสัญลักษณ์นะคะ หรือตัวอักษรที่เราไม่สามารถคาดเดาหรือว่าเดาได้ว่ามันหมายถึงเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ทีนี้เวลาที่ข้อมูลถูกส่งกลับมาที่ User นะคะ ข้อมูลอันนั้นก็จะถูกถอดรหัสก่อน แล้วก็ส่งกลับมาที่ User ค่ะ จะทำแบบนี้กลับไปกลับมานะคะ คือการเข้ารหัสถอดรหัสนะคะ แล้วก็ถอดรหัสแล้วก็ส่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดังนั้นผู้ที่ขโมยข้อมูลไปนะคะ ก็จะไม่สามารถนำข้อมูลอันนั้นไปใช้ได้ค่ะ เอส เอส แอล ที่ใช้งานกันอยู่นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน สาม ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือ Share เอส เอส แอล ค่ะ เป็น เอส เอส แอล ที่เหมาะสำหรับผู้ให้บริการนะคะ ที่ไม่ต้องการซื้อ เอส เอส แอล จากผู้ออกใบรับรองค่ะ ส่วนประเภทที่สองนะคะ ก็คือ Delegate เอส เอส แอล เอส เอส แอล ประเภทนี้เนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือสูงสุดค่ะ เพราะว่าจะต้องเสียเงินซื้อในการขอใบรับรอง เอส เอส แอล จากบริษัทที่ออกใบรับรองค่ะ โดยจะระบุชัดเจนว่าใบรับรองอันนี้ออกให้ใครนะคะ หมดอายุเมื่อไหร่ และประเภทที่สามนะคะ ก็คือ Self Sign Certificate ค่ะ ก็คือผู้ดูแลระบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะทำการสร้าง เอส เอส แอล ขึ้นมาเองค่ะ โดยที่ไม่ผ่านการรับรองของ ซี เอ ค่ะ มาดูตัวอย่างของ Share เอส เอส แอล นะคะ เวลาที่เราดูก็คือเราดูจากส่วนของ address bar นะคะ ตรงบริเวณที่มีรูปกุญแจนะคะ สังเกตว่าเว็บไซต์นี้นะคะ ใช้โปรโตคอลที่เป็น เอช ที ที พี เอส นะคะ นั่นก็คือมีการเข้ารหัส แต่ว่าเว็บไซต์นี้นะคะ ไม่ได้ซื้อใบรับรองมาจากบริษัทที่ออกใบรับรองนะคะ สังเกตว่าไม่ได้มีการระบุว่าออกให้ใครนะคะ จะมีแค่รูปกุญแจแล้วก็มีแค่คำว่า Secure ค่ะ ถ้าเราคลิกไปที่รูปกุญแจนะคะ ก็จะไม่ได้ระบุชื่อเว็บไซต์นะคะ หรือว่าเจ้าของเว็บไซต์นั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้คือตัวอย่างของ Delegate เอส เอส แอล นะคะ เป็น เอส เอส แอล ที่ซื้อนะคะ ใบรับรองมาจากบริษัทที่ออกใบรับรองนะคะ โดยจะระบุว่าใบรับรองอันนี้ออกให้กับใครนะคะ แล้วถ้าเราคลิกเข้าไปดูเนี่ย ก็จะระบุว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ และสุดท้ายคือตัวอย่างของเว็บไซต์ที่ใช้ เอส เอส แอล แบบ Self-Signed Certificate นะคะ ซึ่งบริเวณ Address Bar เราจะเห็นว่ามีคำว่า not secure นะคะ ไม่มีรูปกุญแจนะคะ หรือบางครั้งหน้าเว็บไซต์ก็จะแจ้งขึ้นมาว่าเป็นเว็บที่ไม่มีความปลอดภัยนะคะ โดย เอส เอส แอล ประเภทนี้นะคะ ผู้เขียนหรือว่าผู้ออกแบบเว็บไซต์เนี่ยจะสร้างขึ้นมาเองค่ะ ไม่มีบริษัทรับรองความปลอดภัยค่ะ ประโยชน์ของ เอส เอส แอล นะคะ ก็คือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ใช้งานค่ะ เพราะว่าเว็บไซต์นั้นนะคะมีการเข้ารหัสนะคะ ดังนั้นผู้ใช้งานกรอกข้อมูลอะไรลงไปเนี่ยก็จะเกิดความมั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็การเข้าถึงเว็บไซต์ก็ทำได้ง่ายขึ้น เพราะว่า firewall โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่บล็อกเว็บไซต์ที่ใช้โปรโตคอล เอช ที ที พี เอส นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของการจัดอันดับเว็บไซต์บน Google ด้วย เพราะว่า Google เนี่ยจะให้คะแนนพิเศษกับเว็บไซต์ที่เป็นโปรโตคอล เอช ที ที พี เอส มาก่อน เอช ที ที พี เสมอค่ะ และอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะที่ใช้ในการรักษาความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ นั่นก็คือ เซต หรือว่า Secure Electronic Transaction นะคะ เป็นเทคโนโลยีการรักษาความปลอดภัยในการใช้บัตรเครดิตนะคะ บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือว่าใช้ในการซื้อสินค้าออนไลน์นั่นเองค่ะ โดยกระบวนการทำงานของเซตนะคะ เมื่อผู้ถือบัตรนะคะ สั่งซื้อสินค้าผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เว็บเบราว์เซอร์ก็จะตรวจสอบว่าร้านค้านั้นได้รับใบอนุญาตหรือเปล่านะคะ แล้วจึงส่งใบสั่งซื้อนั้นผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ด้วยวิธีการเข้ารหัสข้อมูลนะคะ และร้านค้าก็จะรับคำสั่งซื้อ แล้วก็จะตรวจสอบว่าผู้ซื้อได้รับอนุญาตหรือไม่ จากนั้นก็จะส่งข้อมูลนะคะไปที่ธนาคารโดยการเข้ารหัสข้อมูลเหมือนกันค่ะ ส่วนธนาคารนะคะก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบข้อมูลของผู้ถือบัตรว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกต้องก็จะรับรองการจ่ายเงินไปยังร้านค้านะคะ โดยส่งข้อมูลด้วยวิธีการเข้ารหัสข้อมูลเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นร้านค้าก็จะออกใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วก็ส่งสินค้าให้กับลูกค้านะคะ ส่วนธนาคารเองก็จะเรียกเก็บเงินนะคะ ไปยังผู้ถือบัตรค่ะ นอกเหนือจากการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตนะคะ ในการซื้อสินค้าออนไลน์ อีกหนึ่งระบบที่นิยมก็คือการใช้ระบบ PayPal ค่ะ ซึ่งผู้ใช้งานเองหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับเว็บไซต์ PayPal ก่อนนะคะ และเวลาเลือกซื้อสินค้าก็เลือกรูปแบบที่เป็น PayPal หลังจากนั้นก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะ แล้วถึงจะออกใบเสร็จแล้วก็ชำระเงินไปทางเว็บไซต์ที่เราซื้อสินค้าหรือบริการค่ะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบที่เป็นบัตรเครดิตนะคะ ก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบความถูกต้องตามกระบวนการก่อนหน้านี้ที่ได้อธิบายมานะคะ ความแตกต่างของสองระบบนี้ก็คือถ้าเป็นระบบ PayPal เนี่ยลูกค้าเองก็ไม่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลบัตรเครดิตลงไปค่ะ ก็จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าค่ะ ประโยชน์ของ เซต นะคะ ก็คือมีการเข้ารหัสที่มีความปลอดภัยสูง ร้านค้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าลูกค้าเป็นผู้ได้รับอนุญาตหรือไม่ และเป็นผู้ที่มีเครดิตเพียงพอที่จะซื้อสินค้าหรือเปล่านะคะ ในขณะเดียวกันลูกค้าก็จะมีความเชื่อมั่น เพราะว่าร้านค้าไม่สามารถทราบข้อมูลทางด้านเครดิต หรือว่าบัตรเครดิตของลูกค้าได้นะคะ จะมีเพียงธนาคารเท่านั้นที่เป็นผู้ตรวจสอบข้อมูลค่ะ ความแตกต่างระหว่าง เอส เอส แอล และก็ เซต นะคะ ในกรณีที่เป็น เอส เอส แอล เนี่ย ลูกค้ากับร้านค้านะคะ แล้วก็ธนาคารจะติดต่อกันโดยตรงนะคะ ทำให้ทราบข้อมูลของกันและกันนะคะ ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นระบบ เซต นะคะ ร้านค้ากับธนาคารจะติดต่อกันผ่านตัวกลางนะคะ นั่นก็คือ ซี เอ ทำให้ร้านค้าเนี่ยจะไม่ทราบข้อมูลของลูกค้านะคะ โดยจะมีธนาคารนะคะ เป็นผู้ทราบข้อมูลทำให้ระบบมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมนะคะ นั่นก็คือ โอ ที พี หรือว่า One Time Password ค่ะ เป็นรหัสผ่านที่ใช้ครั้งเดียวนะคะ ที่ระบบสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการยืนยันตัวบุคคลนะคะ ในการทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยจะเป็นตัวเลขหกหลักนะคะ ที่จะส่งผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการทำงานของ One Time Password นะคะ เมื่อมีการทำธุรกรรมนะคะ ผู้ใช้งานจะทำการร้องขอรหัสผ่านจากทางเครื่องแม่ข่ายนะคะ หลังจากนั้นเครื่องแม่ข่ายเนี่ยจะแจ้งรหัสผ่านกลับไปหาผู้ใช้งานผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ผู้ใช้ก็จะนำรหัสผ่านที่ได้นะคะ ไปกรอกลงไปในเว็บไซต์นะคะ หรือว่าในแบบฟอร์มนะคะ เพื่อทำธุรกรรมต่อนะคะ เป็นการยืนยันว่าผู้ใช้งานเนี่ยเป็นบุคคลคนเดียวกันค่ะ สำหรับประโยชน์ของ One Time Password นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในการทำธุรกรรมผ่านทางระบบออนไลน์นะคะ เพราะว่ามีระบบในการยืนยันตัวบุคคลนะคะ ว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์หรือว่าใช่ตัวตนที่แท้จริงของผู้ทำธุรกรรมในครั้งนั้นหรือเปล่านะคะ ในการใช้งานไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็สามารถการดักจับข้อมูลจากกลุ่มของแฮกเกอร์ทั้งหลายได้นะคะ